ใครหนอ รักเราเท่าชีวี ใครหนอ ปราณี ไม่มีเสื่อมคลาย อ่าโอ้ พ่อแม่เลยนะ เยี่ยมมากเลย ใครหนอรักเราใช่เพียงรูปกาย โอ้ยไม่ใช่เพียงแต่ว่ารักว่าแหมลูกจะต้อง สวยลูกจะต้องหล่อเคยเห็นไหมที่ลูกออก พอคุณแม่คลอดออกมาแล้ว ขาก็รีบเดินไม่ได้ แขนก็รีบนะ ตาบอดปากเบี้ยวจมูกแหว่ง แม่รักไหม ต้องรักเห็นไหม คุณแม่ก็รักเหมือนกัน ใครหนอรักเราใช่เพียงลูกกายรักเขาไม่นาย มิคิดทำลาย ไม่ทำลายลูกเราน่ะ เกิดมาเราต้อง รักอยู่แล้ว ใครหนอ ใครหนอรักเราเท่าทรวงใน คุณแม่ รักเรา นะเท่ากับ ทั้งจิตใจเลยทั้งจิตใจเลย ใครหนอ เอาใจ ปลอบเราเรื่อยมา คุณแม่คุณพ่อคุณแม่ดีมากตอบทั้งคุณพ่อด้วยคุณแม่ด้วยเห็นไหมดีมากไม่ลืมคุณพ่อนะ ใครหนอรักเราดังดวงแก้วตา พ่อแม่เวลา สิ่งที่สำคัญที่สุดอวัยวะที่สำคัญที่สุดในร่างกายของเราก็คือ ลูกตาดวงตาเนี่ยแต่คุณแม่เนี่ยรักเราอย่างกับรัก ลูกตาเลย นะ รักเขากว้างกว่าพื้นพระสุธา นภาอากาศคือคุณรักความรักของแม่เนี่ย หรือพ่อแม่เนี่ย เท่ากับพื้นดินและ นภาอากาศคือ ท้องฟ้าอากาศ เขาเปรียบเทียบต่อไปนี่เปรียบเทียบนะ ต่อไปเป็นคำเปรียบเทียบ ของเราในป หนึ่ง ใช้ดินสอ ใช้ดินสอเขาเปรียบเทียบนะ จะเอาโลกมาทำปากกาถ้าเป็นป หนึ่ง นี่ก็คือเอาโลกมาทำดิน ดินสอ <laughs> ต้องเป็นดินสอที่เพราะเรายังไม่ได้ใช้ปากกาใช่ไหม แต่นักเรียนรู้จักปากกาไหมครับ อ่าอ่ารู้จักปากกาเอาเอารู้จักปากกาเขาบอกว่าเอาโลกทั้งโลกเนี่ย มาทำปากกาโอ้โหดำหมดล่มเลยใช่ไหม อ่าจะเอาโลกมาทำปากกาแล้วเอานภาเอาท้องฟ้านภาแปลว่าท้องฟ้า แล้วเอานภามาแทนอะไร แทนกระดาษโอ้กระดาษแผ่นใหญ่ไหม เออแหงนไปบนท้องแหงนไปบนท้องฟ้าเนี่ยเปรียบว่าท้องฟ้าเป็นกระดาษก็แล้วกันโลกเป็นอะไร ปากกาจะเอาโลกมาทำปากกาแล้วเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรโอ้โหเพราะปากกาด้ามใหญ่ใช่ไหม ปากกาคืออะไรคือโลกใช่ไหม น้ำหมึกก็ต้องเป็นอะไร แล้วเอานภา มาแทนกระดาษเอาน้ำหมดมหาสมุทรโอ้โหใหญ่มาก แทนอะไร แทนหมึกวาด ประกาศพระคุณพอไหม ไม่พอถูกต้องประกาศพระคุณไม่พอคือเอาโลกมาแทนปากกาเอาโลกมาทำปากกาเอานภาเอาท้องฟ้า มาเป็นกระดาษเอาน้ำหมด มหาสมุทรแทนหมึกวาดประกาศพระคุณไม่พอ ใครหนอรักเราเท่าชีวัน คุณพ่อคุณแม่นะ ใครหนอรักเราเท่าชีวันใครหนอใครกันให้เราขี่คอ อ่าคุณพ่อคุณแม่ ใครหนอชักชวนดูหนังสี่จอ นักเรียนเคยดูหนังสี่จอไหม <laughs> ไปดูสนามหลวงเหรอ อ๋อหนังสี่จอนี่เป็นคำเปรียบที่ เก่ามากและเก่าแต่ว่า ยังพอเข้าใจคือสมัยก่อนนี่เขานอนกลางมุ้งไง ดูหนังสี่จอเนี่ยมุ้งเราก็มีสี่ด้านใช่ไหม อ่าด้านอีกด้านหนึ่งด้าน ข้างบนเนี่ยเรานอนหงายเนี่ยเห็น บอกกันนะเหมือนจอหนังใครหนอชักชวนดูหนังสี่จออย่าล้อนะลูกเดี๋ยวแม่พาไปดูหนังเออเงียบเลย รู้แล้วแล้วก็อย่ามัวรั้งรอทดแทน บุญคุณ โอ้นี่เป็นเนื้อเพลงที่เราเรียกว่าเพลงใครหนอนะ อ่ะ เรามาร้องเพลงนี้กัน เพลง ใครหนอแต่จะค่อยๆร้องนะ ค่อยๆร้องไปทีเราวักทีละวักตามเสียงดนตรีครูอยากให้นักเรียนได้ ฟังเสียงดนตรีแล้วร้องตามให้เหมือนกับเสียงดนตรีนะ ลองนะฮะใคร หนออ่ะร้องนะครับ ใคร หนอเยี่ยมมากร้องตามไปอย่างนี้ตลอดนะฮะ ใครหนอใคร หนอ อ่ะ รักเรา เท่าชีวี นะประโยคแรกนะครับ ใคร หนอ รักเรา เท่าชีวีเท่าชีวี พอดีมีตัวหนังสือสีแดงอยู่ด้วย ตรงนั้นคือร้องซ้ำนะ ใครหนอร้องตามครับร้องตามครับใคร หนอ รักเรา เท่าชีวีเท่าชีวีดีมากดีมากอ้าว ร้องดังๆ ครูจะได้ทราบว่าร้องถูกหรือร้องผิดนะครับ ร้องนะฮะ ไปเรื่อยๆจะได้ร้องได้ทั้งเพลงเลย ครับ เท่าชีวีดีมาก ใครหนอใคร หนอปานี ใครหนอปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ไม่มีเสื่อมคลาย ใคร หนอ บรรทัดที่สองแล้วใคร หนอ รัก ใครหนอ รักเราใช่เพียงรูปกาย รักเขาไม่นาย รักเขาไม่นาย มีคิดทำลาย มีคิดทำลาย ใคร หนอตอนนี้สบายเลยนะร้องได้แล้ว เรียกว่าท่อนที่หนึ่งร้องได้แล้วท่อนที่สองสบายเลย อ้าวใครหนอ รักเราเท่าสวงใน เท่าสวงใน ใครหนอ เอาใจ ปลอบเราเรื่อยมา ใครหนอ ใครหนอ รักเราดังดวงแก้วตา รักเข้ากว้างกว่า พื้นพระสุธา หน้าผาอากาศอ่ะดีมากนะค่อยๆไป จะเอาโลกอ้าวร้องตามจะเอาโลก มาทำปากกา แล้วเอาหน้าพลา มาแทนกระดาษ เอาน้ำหมด เอาน้ำหมด มหาสมุทรตรงนี้สบายเลยร้องง่ายมาก เอาน้ำหมด มหาสมุทร แทนหมึกวาด ประกาศ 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 พระคุณไม่พอ ท่อนสุดท้ายเหมือนกับท่อนที่หนึ่งท่อนที่สองเลย อ้าว ใคร หนอรักเรา เท่าชีวันเท่าชีวัน ใคร หนอ ใครกันใคร ให้เราขี่คอใช่ไหม <laughs> ใครหนอ ชักชวนดูนางสี่จอ รู้แล้วแล้วก็ อย่าม่วงล่างรอ ทดแทนบุญคุณอ้าวละ โอ้ไม่ยากเลยอ่ะดูที่เนื้อเพลง เราร้องเพลงนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ร้องเพลงนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ อ่ะ ขึ้นดนตรีมานิดเดียวกันนะ ใครหนอรักเราเท่าชีวี ใคร หนอปราณีไม่มีเสื่อมคลายไม่มีเสื่อมคลายใคร หนอ รักเราใช่เพียงรูปกายรักเขา รักเขาไม่นาย มีขีดทำลาย ใคร หนอ ใครหนอรักเราเท่าสวงในเท่าสวงในใครหนอ เอาใจปลอบเราเรื่อยมาปลอบเราเรื่อยมาใคร หนอ รักเราดังดวงแก้วตารักเขากว้างกว่าพื้นผาสุธา นภาอากาศ จะเอาโลกมาทำปากกาแล้วเอาหน้าผามาแทนกระดาษเอาน้ำบทมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ ใครหนอรักเราเท่าชีวันเท่าชีวันใครหนอใครกันให้เราขี่คอ ใครหนอ ชักชวนดูหนังสี่จอรู้แล้วแล้วก็ อย่ามัวรั้งรอ ทดแทนบุญคุณ อ้าวตอนนี้ วันนี้อะไรคิดว่า อยากจะให้นักเรียนร้อง